มิ้นอยู่บนนะเจ้า มิ้นอยู่บนต้นฝาง เขาก่ำลังจะขึ้นเอาลงนะเจ้า โอ้ นะเจ้า ฮังใหญ่ขนาดเลย มองเห็นไหม เห็นเจ้า จับมาเลย อุ้ย โอ้ ฝางหล่น อุ้ย อุ้ย ฝางหล่น ไป เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย ฮังใหญ่ขนาดเจ้าดู ไป เฮาผ่าน โอ้ น้ำข้องน้ำมิ้นดู โอ้ สวย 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 ว้าว สุดยอดเลย ขึ้นบน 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 ว้าว โอ้โห ลำนะลูกเนาะ ลำขนาดเลยเนาะครับเนาะ
แม่น
ฮะ
แม่น
แม่น <laughs> มิ้นนะเจ้า อันนี้เฮาใส่กับเกลืออย่างเดียวเจ้า โอ้ย เกลืออย่างเดียว สุกแล้วนะเจ้า น่ากิ๋นขนาดเลย